ร่างกายของคนเฮาเบิดโลก จะเป็นผู้ดี มั่งมีศรีสุข ยากจนเข็ญใจ สดสวยงดงาม จนเป็นนางงามจักรวาลก็ตาม หรือผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม มียศถาบรรดาศักดิ์สูงเฉียดฟ้า ต่ำกว่ารากหญ้าก็ตาม จะเป็นฝรั่ง จีน แขก เยอรมัน อังกฤษ ลาว ไทย เขมร อเมริกา เป็นต้น ร่างกายนี้มีสภาพ เขาเรียกว่าสภาวะ คือความมีความเป็นเองของมัน ใครจะรักหรือจะเกลียดจะอะไรต่างๆ มันก็ตาม แต่มันก็ไม่รู้เรื่อง บ่จักหยัง คือกันกับแผ่นดินที่เฮานั่งอยู่นี่ เฮาเหยียบมันก็บ่ว่าหยัง เฮาย่องก็มันก็บ่ว่าหยัง น้ำก็คือกัน เฮาสิเอามาบูชามันก็บ่จัก เฮาเอาไปเทล้างห้องน้ำห้องส้วม มันก็บ่จัก ลมนี่มันก็พัดไปพัดมาตามธรรมชาติของมัน บ่จักหยัง ไฟก็คือกัน เฮาเอาไป <coughs> นึ่งข้าว เฮาเอาไปเผาคน เผาหั่นเผานี่ มันก็บ่จัก ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหมดเลย อันนี้คือดิน คือน้ำ คือไฟ คือลม เพราะฉะนั้นแต่ละคนละคนสร้างบุญสร้างกุศลไว้ เมื่อสร้างบุญสร้างกุศลไว้แล้วก็จิตเป็นผู้เก็บรักษา จิตบ่แม่นบุญ จิตบ่แม่นบาป บุญบาปเพิ่นเอิ้นว่าเจตสิก ไม่ใช่บุญ ไม่ใช่บาป จิตนั่น จิตเป็นนามธรรม บุญบาปก็เป็นนามธรรม แต่ว่าไม่ใช่อันเดียวกัน บุญก็บ่แม่นบาป บาปก็บ่แม่นบุญ บาปบุญบ่แม่นจิต แยกกันออกจั่งซี้ พุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ เมื่อแยกออกไป แยกออกไปคนละส่วนแล้วบัดนี้ เมื่อผู้ใดใครก็ตามสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ พลังแห่งบุญมันมีมากกว่าบาปบัดนี้ มันก็เลยพาอำมาตย์สองฝ่ายทั้งบาปทั้งบุญน่ะมาสู่โลกมนุษย์ ถ้าผู้ใดสร้างบุญสร้างกุศล เคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมา จิตก็แวบเข้าในครรภ์ของแม่โลด เมื่อจิตเจตสิกทั้งบาปทั้งบุญเข้าสู่ครรภ์ของแม่ บางคนก็ฝัน ฝันเห็นนั่น ฝันเห็นนี่ ฝันดีบ้าง ฝันบ่ดีบ้าง คันพ้นบุญมาเกิดก็ฝันดี เห็นบ่ แล้วแม่ก็ทานอาหารเข้าไป กินอาหารเข้าไป พ่อเป็นผู้หามา หรือแม่หามาเองก็ดี ก็กินไป กินไป จิตกับเจตสิก บัดนี้อยู่ในครรภ์นั่น ก็อาศัยพ่อ อาศัยแม่กินอาหารเข้าไป ไปหล่อเลี้ยง ก่อให้เกิดดิน เกิดน้ำ เกิดไฟ เกิดลม บัดนี้อยู่ในท้องแม่นะ แล้วก็โตวันโตคืนมาตามลำดับ จากเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็แตกออกเป็นปัญจสาขา หัวหนึ่ง แขนสอง ขาสอง พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้เบิดเด้ อยู่ในครรภ์ของแม่นะ หัวหนึ่ง แขนสอง ขาสอง ว่าปัญจสาขา แล้วก็เจริญเติบโตมาตามลำดับ มีตา มีหู บัดนี้มีจมูก มีลิ้น มีกาย เรียบร้อยสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการ มีตับ มีไต มีไส้ มีพุง เป็นต้น อยู่ในท้องแม่ น่าคิดบ่ จากนั้นบัดนี้ได้เวลาอันสมควร แม่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะสบายท้อง เห็นบ่ แม่ก็รู้สึกว่าลูกสิออก มันก็รู้สึกเจ็บๆ ปวดๆ ในที่สุดแม่ก็คลอดออกมาด้วยความลำบาก แม่ทุกคนทุกคนนี่ลำบากอีหลี คลอดลูกแต่ละคนแทบล้มแทบตาย หลวงตานี่แฮ่งฟังคัก นี่เว้าปันฟังนั่น หลวงตาไปเยี่ยมบ้านโยมแม่ออกคำอยู่บ้านบ่อชะเนง อันผู้เป็นลูก อันคุณยายอุทา พ่อบุตร ไอ้พ่อออกคำนะ ลาวปวดท้องสิออกลูก นั่งก็บ่ได้ ได้แต่ย่างไปย่างมากะ คันได้นั่งหน่อยนึงก็ อยู่จั่งซี้ แล้วก็ลุกไปย่างไป ลุกไปย่าง ก็อยู่จั่งซี้แหละ จั่งซี้นะ บัดนี้หลวงตาเห็นแม่อุ้ยที่เฮานี่แหละเนาะ เว้ามันฟังเอง โอ้ย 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 อยู่แจเฮือนน่ะ แขนถ่วงอยู่ สองมือก็คันเจ็บแฮงๆ ก็บืนลุก บืนลุกก็จับแขนถ่วงแล้วก็หลับตาแล้วก็ อยู่ซี้แหละ พออีกองกับดันหลังไว้ หลวงตาก็เบิ่งแต่เป็นเด็กน้อยพุ้น โอ้ย มันเป็นภาพประทับใจอีหลี แม่ลำบากอีหลี บัดนี้เว้าสรุปซะ บัดสิออกอีหลีบัดนี้ อ้าย เบิดแฮงหนึ่ง โอ้ย หลวงตาเป็นเด็กน้อย มือมบตาไว้ มามบหน้าไว้ ย้าน แต่หากอยากเบิ่ง เบิ่งหน้าแม่อุ้ยที่ก็ โอ้ย เป็นตารู้ตนอีหลีเด้ เบิ่งแล้วก็คิดนำนี่ แต่เด็กน้อยมันเป็นตาย้าน บัดถ้าลูกออกแล้วบัดนี้ โอ้ย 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 เด็กน้อยไห้ เมื่อฮู้จักว่าลูกบ่ตายโลด แม่โลด เบิ่งแล้วโลด ค่อยเบิ่งหน้าแล้วโลดใสขึ้น ใสขึ้นโลด ยิ้ม ยิ้มจักหน่อยจั่งซี้นะ ดีใจ ชีวิตของคนเฮาเกิดมาเป็นแนวนี้เบิด เพราะฉะนั้นว่าพื้นพระคุณของพ่อของแม่นี่ ลูกทุกคนควรเอาใจใส่อีหลี เบิ่งแยงพ่อ เบิ่งแยงแม่ เบิ่งคือกันกับเพิ่นเบิ่งเฮามาเนี่ย ออกมาแล้วบัดนี้ก็ ลูกอยากกินนม แม่ก็เปิดให้กิน งึดบ่ ลางเทื่อหลวงตาเห็น แม่กำลังกินข้าวอยู่ ลูกมานำหลัง มานำหลังแล้วก็ หัวป่อนเข้ามา แม่บางคนพนมยานๆ เนาะ เว้าจั่งซี้ซะ ว่าเราออกมาทางข้างนี่ให้ลูกดูดกิน ทั้งนี้ก็กินข้าวเสยอยู่ งึดบ่ หลวงตาก็เห็นอยู่ โอ้ย ลางเทื่อเอาลูกมานอนไว้ตัก กินไปกินมาจนต้องเงี่ยวดิ้งใส่ป่น <laughs> เงิดบ่ ปานนั้นเพิ่นยังบ่ขี้เดียดเด้ ยังเอาลูกไว้แล้วก็ยังจ้ำเสยอีกอยู่ ป่นก็ดี เบิ่งแหน่ แพงคักแพงแน่ แพงลูกแพงเต้า เพราะฉะนั้นคันนึกถึงตรงนี้แล้วหลวงตาแล้ว โอ้ย นึกถึงพระคุณของพ่อของแม่ ผู้อุ้ยลิ แม่อุ้ยคำแพงเนาะ แต่ละเทื่อละเทื่อกับคักอีหลี ยินบ่พ่อเชษฐ์ ต้องคิดได้ <laughs> จั่งซี้นะ เคยเลี้ยงลูกมาแล้วไคอยู่ดอกหลวงตาว่า จั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเพิ่นจึงตรัสไว้ ให้ลูกทุกๆ คนนั้นรู้คุณของพ่อของแม่ พ่อแม่เฮาได้มาจากไผ ปู่ย่าตายาย ปู่ทวดตาทวด ย่าทวดยายทวด คือกัน พระคุณของพ่อของแม่ล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน เห็นบ่ ถ้าผู้ใดเข้าใจอย่างนี้ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามโอวาทที่พ่อแม่แนะนำพร่ำสอน เชิดชูบูชาคุณของวงศ์ตระกูล ไม่ทำวงศ์ตระกูลให้เสื่อมเสีย เคารพพ่อเคารพแม่ ประพฤติปฏิบัติตามพ่อแม่ที่แนะนำพร่ำสอน ลูกผู้นั้นเพิ่นว่าเจริญเจริญ เกิดมาเพื่อเชิดชูบูชาวงศ์ตระกูลอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้เบิดซุอย่าง แต่ว่าคันตรงกันข้าม ผู้ใดบ่ฟังเชื่อพ่อเชื่อแม่นี่ ผีแก่เข้าหม้อนรก เห็นบ่ ผีแก่ลงนรก ผีอยู่ไส ผีอยู่จิตนั่น เพราะมันไปสร้างบาป ดูถูกพ่อ ดูถูกแม่ เหยียดหยามประณามพ่อแม่ บางคนก็จนเฮ็ดให้พ่อแม่เสียอกเสียใจ หนักอกหนักใจอย่างต่างๆ เป็นต้น บาปเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจบุคคลนั้น สภาพจิตใจย่อมต่ำทราม จั่งซี้นะ เมื่อจิตใจมันต่ำ มันจะเป็นแนวใด มันก็โง่ เว้าสรุปสั้นๆ ซะจั่งซี้นะ และชีวิตของบุคคลนั้นหาความเจริญไม่ได้ ตายแล้วก็ลงสู่นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เวียนลงสู่ความหายนะแห่งชีวิต จั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นว่าพุทธคุณของพ่อของแม่นี่ล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน พระพุทธเจ้าเพิ่นจะแสดงให้แก่ชาวโลกผู้มีบุญได้ทราบ เมื่อผู้มีบุญได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเล่าเรียน ก็จะเกิดสติเกิดปัญญา และก็เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ตลอดชีวิต อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ เพราะฉะนั้นเด้อ หลวงตาว่า หลวงปู่เงียม เพิ่นบวชเพื่อทดแทนคุณ บวชนำกันตั้งแต่แรกๆ พุ้นเนาะ บวชแล้วเพิ่นเลยได้สึก สึกไปอยู่ญี่ปุ่นพุ้น ไปเป็นหัวหน้า เพิ่นว่าเป็นโฟร์แมน ว่าซั่น หลวงตาว่าบ่จักโฟร์แมนเนาะ เพิ่นเว้าเพิ่นฟังเป็นหัวหน้า จั่งซี้นะ และในที่สุดก็ได้ไปบวช เพื่อเชิดชูบูชาวงศ์ตระกูล ตระกูลพ่ออุ้ยเทียม ตระกูลแม่อุ้ยวินเนาะ ก็เลยเป็นศาสนทายาทในบวรพุทธศาสนา บุญกุศลก็เกิดขึ้นแก่พี่แก่น้องแก่ญาติแก่โยมทั้งเบิด เพิ่นไปอยู่วัดเก่าก็ โอ้ย เฮ็ดคักอีหลี นอกจากนั้นก็ปฏิบัติธรรม บ่อนนั่นแน่ บ่อนนี่แน่ ไปหั่นไปนี่เบิด ซอยงานบวรพุทธศาสนา ทางวัดพิษโสภาราม และวัดบ้านใกล้บ้านไกลต่างๆ ไปนำกัน บ่แม่นธรรมดาปานใด เพิ่นก็ทำชีวิตของเพิ่นสมบูรณ์บริบูรณ์เบิดทุกสิ่งทุกประการ แต่ว่าร่างกายของคนเป็นรังแห่งโรค ร่างกายเป็นรังแห่งโรค เพราะฉะนั้นน่ะ คันผู้ใดกินหยังบ่ระมัดระวัง โรคมันก็หลายขึ้น บ่ว่าผู้ใด เบิ่งหลวงตานี่แน่ เส้นเลือดหัวใจตีบพุ้นน่ะ ฮ้ายแต่ผู้นั้น ฮ้ายแต่ผู้นี้แต่กี้ ก็เลยทำให้หัวใจมันเสีย <laughs> เส้นเลือดหัวใจมันตีบ สูนแต่ละเทื่อมันหน้าแดงเบิด เห็นบ่ เอาไปเอามามันก็ตีบเข้า ส่วนตัวมันสูนบ่อยแล้วแต่กี้นั่น วันนี้ก็เป็นเหตุให้หัวใจขาดเลือดพุ้นน่ะ หลวงตาก็ดี สิธรรมดานะ ยังโรคอันอื่นแซวซะ ทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูก รถแม่นเบิด เบิดแข้ง เบิดขา เบิดเส้น เบิดเอ็น คู่มื้อนี้ เห็นบ่ จั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ร่างกายเป็นรังแห่งโรค แต่ว่ากายไม่ใช่ใจ ใจไม่ใช่กาย แยกออกได้ ญาติโยมทั้งหลาย แยกออก กายบ่แม่นใจ กายนี่เป็นดิน เป็นน้ำ เป็นไฟ เป็นลม ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่เจ็บ ไม่ปวด บ่จักอีหยังทั้งสิ้นร่างกาย ผู้รู้คือจิต เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเราว่า นอกจากฝึกกายให้มันสร้างความดี ฝึกวาจาให้มันพูดแต่สิ่งที่ดีงามแล้ว ให้ฝึกใจด้วย พุทธเจ้าเพิ่นว่า ฝึกจิตบัดสุดท้าย ร่างกายนี้แต่ละคนมาสู่โลกมนุษย์ อาศัยพาสปอร์ตคือบุญ แล้วศาลไตรโลกก็ออกวีซ่าให้ ทุกคนมีวีซ่า เมื่อทุกคนมีวีซ่า ก็แสดงว่าทุกคนต้องกลับ ก็คือตายนั่นเอง โบราณเพิ่นว่า เพิ่นสรุปแล้วว่าตาย แต่ตายนั่นก็คือร่างกายมันแยกกันซื่อๆ เด้ บ่มีอีหยังเด้ บ่เป็นตาย้าน คันคิดเบิ่งอีหลี อย่างเฮาทุกคนทุกคนเห็นกันมานี่ อยู่ไปอยู่ไปบัดสุดท้ายโลดๆ สุดท้ายซะ ร่างกายนี่เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เมื่อพาสปอร์ตคือบุญมีเท่าใด เขาออกวีซ่าให้ วีซ่าจะหมดทำยังไง เห็นบ่ มันก็ปั่นป่วน ดินก็บ่สมบูรณ์คือเก่า น้ำก็บ่สมบูรณ์คือเก่า ไฟก็บ่สมบูรณ์คือเก่า ลมก็บ่สมบูรณ์คือเก่า มันปั่นป่วน เมื่อปั่นป่วนคนเฮาก่อนที่ตายก็เลย เห็นบ่ มันลมหน่อย ลมสิเบิด เอาไปเอามาก็หนหวยกับบางคนก็ อีหยังต่างๆ คือเฮาได้ยินน่ะ เมื่อมันปั่นป่วนกันก็คักแล้ว พระราชาจิตตราชกับอำมาตย์อยู่บ่ได้ เมื่ออยู่บ่ได้เป็นจั่งใด จิตก็เลยพาอำมาตย์ออกจากร่างกาย ลมเบิดปัด จับเบิ่งอุ่นๆ บ่ทันได้โดน ไฟธาตุไหลออก ไหลออก ไหลออก ลดเย็นขึ้น เย็นขึ้น แล้วแข็งขึ้น แข็งขึ้น แข็งขึ้น ก็เท่าหั้นหนึ่ง เป็นทุกข์นะมันเฮ็ดอีหยัง หลวงตาว่า เด้อ พากันเบิ่งให้มันคักๆ เบิ่งจั่งซี้ พญาจิตตราชออกปัดไป เพราะว่าบ้านมันสิพัง มันก็ออก ธรรมชาติเป็นเนาะ คือเฮือนเฮาสิเพนี่ คันมันโยกหน้าโยกหลังแล้วก็ เฮาก็ออกจากเฮือนซะตั๊ว <laughs> มันสิพังทับ จั่งซี้นะ คือกัน อันนี้ก็คือกัน พระราชาออกไป ไปอำมาตย์ออก บ่มีผู้ปกครองพระนครกายนี่ก็ มันก็เลยลมก็เลยเบิด ไฟก็เลยเบิด เหลือแต่ดินกับน้ำ เฮาก็เลยเอาไปฝังไปเผา เท่าหั้นหนึ่ง ดินคืนไปเป็นดิน น้ำคืนไปเป็นน้ำ ลมคืนไปเป็นลม ไฟคืนไปเป็นไฟ ส่วนจิตกับอำมาตย์คือเจตสิก บุญบาปเดินทางต่อ เพราะฉะนั้นเฮาจึงเอาบุญใส่ใจของเฮาเอาไว้ให้สมบูรณ์ เอาบาปออกให้มันเบิด มันจะบ่ไปนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นมื้อนี้เว้าปรารภเพิ่นฟังเนาะ หลวงตาก็เว้าปานหลวงพ่อเงี่ยมฟังอยู่ <laughs> เนาะ เบิ่งคักๆ ว่าซั่น สะออนโลกมนุษย์ส่ำใด หลวงตาว่าเบิ่งให้มันคักๆ ที่เฮามานี่มาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลญาติโยมเด้อ เมื่อสร้างบุญสร้างกุศลสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว มันสิผุมันสิพังก็แล้วแต่มัน จั่งซี้นะ จั่งเอิ้นว่าเข้าใจในชีวิตอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาเนาะ มาเยี่ยมหลวงปู่เงี่ยม และมื้อนี้ก็สิได้เมือซะก่อน เบิ่งแล้วยังหลายอย่าง เมื่อวานนี่ฝนตกคักเพิ่นว่า เริ่มเฮ็ดพระองค์ใหญ่ 5 เมตรพุ้นนะตัก หลวงตาขี่รถออกมา ปู่กอบพร้อมคณะกำลังดัดเหล็กดัดหยังที่ออกเชื่อม แล้วฝนตกลงมาว่าแต่เพิ่นให้ได้เฮ็ดได้หน่อยๆ หนึ่งเพิ่นว่า ตก 4 โมงแลงเกือบ 5 โมงจั่งเซา น้ำโหงเบิดแถวหมู่หั่นเพิ่นว่า โอ้ ว่าซั่น สร้างพระองค์ใหญ่ครับ ก็เริ่มดัดองค์พระ <laughs> ฝนก็เลยมาโปรยลมบักแฮงหนึ่งว่าซั่น <laughs> ทั้งเว้าทั้งหัว ปู่กอบก็สิพนันหลวงตาสิได้กลับ โซลาร์เซลล์ก็เฮ็ดแล้วแล้ว ยังบ่ได้จ่ายตังค์ เขาเจ้าก็ถามอยู่จะให้ไปวันไหนอยู่ บ่ได้จ่ายจักบาท ก็จะแม่น 539,500 บาท อันนี้ราคาบุญนะครับ ราคาบุญนะ ผมได้น้อยนิดเดียว แต่ผมช่วยหลวงตา ทำบุญกับหลวงตา แล้วก็ว่าจังซี่เฮียหมูนั่น จังซี่นะ เพราะว่าหลวงตาว่า บ่ทันได้จ่ายจักบาท เขาเจ้าเฮ็ดให้แล้วเบิดแล้ว เห็นบ่ อันนี้ก็ดี อันนั้นแน่ อันนี้แน่ มันยังหลายอย่าง จั่งว่าตั้งใจมาเยี่ยมปู่เงี่ยมซะก่อน จั่งจะค่อยเมือ จั่งสิให้ครูบาอาจารย์เพิ่นเที่ยวมาเยี่ยมเอา หลวงตาว่าผู้นั้นแน่ ผู้นี้แน่ จั่งซี้นะ ญาติโยมแน่ต่างๆ เบิ่งแล้วญาติโยมก็เหลือแต่ผู้เฒ่า งึดบ่ เฮือนละคนสองคน ลดน้อยลง น้อยลง เป็นตาเบิ่งอีหลี หลวงตาว่าสิพอ 100 ปีบ่ ย้านแม่นเบิดแน่อยู่ <laughs> หลวงตาว่าเด็กน้อยบ่เกิดปานใดเด้ จั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นเนาะ หลวงตาปรารภธรรมะมาเรื่องชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจ เราดูแลกายแล้วต้องดูแลจิต เพราะเวลาสุดท้ายร่างกายก็ฝังไว้ เผาทิ้ง ฝังทิ้ง ส่วนจิตกับเจตสิกก็จะเดินทางต่อ เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปทุกนามได้ศึกษาเล่าเรียนพากเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งมวลที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆ พระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆ พระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ราชกุลพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตาม มีชีวิตอยู่ก็ตาม นึกเห็นใบหน้าของพ่อ นึกเห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายาย สามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาเนาะ ยกถวายพระปลัดพิทักษ์สมาหิโต หลวงปู่เงียม ขอให้หายจากโรคาพาธอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และในที่สุดขอให้เข้าถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพาน และบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่เราบำเพ็ญมาแล้วทั้งสิ้น ก็ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดี ไม่ได้มาก็ดี ทั่วหมู่บ้านของเรา ตำบลของเรา อำเภอของเรา ทั่วจังหวัดของเรา ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ขอจงมีแต่ความสุข ความสงบ ความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป และในที่สุดขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ กรวด